โอเคผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาบอกสัดส่วนนะครับ เป็นสองตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเมตรห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมบอกอตัวแรกก่อน อันนี้เนี่ยจะเป็นทรงปีกแหลมนะครับ อันนี้เนี่ยสามส่วนนะครับสามส่วนเป๊ะนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำหนักนะครับ อันนี้คือน้ำหนักที่ใช้นะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ เขานะครับ ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่อะไรครับสนสะพายมันดึงนะครับ อ่าถ้าเขาปกติจะอยู่ประมาณนี้ อ่าเห็นนะ นี่คือเขาปกติเมื่อกี้สนสะพายมันดึงนะครับ เพราะว่าผมติดสนสะพายไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นร้อยห้าสิบนะครับ สัดส่วนเนี่ยถ้าสามส่วนก็จะเป็นห้าสิบนะครับ บนกลางล่างห้าสิบหรือใครที่งงนะครับ ก็คือร้อยห้าสิบหารสามนั่นแหละนะครับ อ่าเป๊ะนะครับห้าสิบเป๊ะนะครับ โอเคนะครับห้าสิบเป๊ะนะครับ ปีกห้าไอ้ร้อยห้าสิบนะครับ ตัวร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนขาเนี่ยจะอยู่ประมาณเอ่อ ประมาณร้อยสิบสองนะครับร้อยสิบสอง ขาอยู่ประมาณร้อยสิบสองนะครับ กว้าง กว้างอยู่ที่สิบสี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ความกว้างขาจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ สี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับธนูเนี่ย ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ามันอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองนะครับ ไม่ใช่ร้อยห้าสิบนะ ก็คือ ธนูก้านลานเนี่ยมันหนักนะครับ น้ำหนักมันหนักแล้วก็ ผมจะตึงค้างไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมุติผมเอาออกหมด เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ตอนนี้เอาออกได้แล้ว ตอนแรกมันจะพับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาออกได้แล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ใบเนี่ยก็จะเป็นใบ พลาสติกใสนะครับ แข็งใสนะครับ ประมาณสิบเอ็ดมิลสิบมิลนะครับ หัวขี้ผึ้งนะครับ สุดยอดนะครับ ตัวนี้ ตัวเนี่ยเป็นก้านลานนะครับ เป็นก้านลานนะครับ ก้านลานทั้งหมดยกเว้นปีกนะครับ ปีกเนี่ยเป็นเปลี่ยนเป็นไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เนี่ยเล่นลมลมกลางถึงลมแรงได้ดีมากนะครับ ส่วนลมเบาเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันปีกมันแข็งนะครับ แล้วก็เป็นทรงปีกแหลมนะครับ ต้องใช้ลมนิดนึงนะครับ ตัวนี้เล่นกลางวันสนุกมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองอันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ คือทรงนี้นี่คือขึ้นดีมากอยู่ลมดีนะครับ อ่า ลมเบาเล่นได้นะครับ ไม่ต้องเบามากนะ เอาเบาแบบ เบาไปทางลมดีนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะเล่นง่ายกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ เรื่องของปีกนะครับ ปีกเนี่ยแข็งพอดีนะครับ ไม่ได้อ่อนมาก แล้วก็ไม่แข็งเกินนะครับ แล้วก็ให้ดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้เนี่ยจะเชิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ปีกหนึ่งปีกมนนะครับ แล้วก็สองคือ อ่าปีกไม่ได้แข็งมากนะครับ เราจะให้มันเชิดเชิดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทื่อนะครับ อ่าคันธนูเนี่ยอ่าน่าจะเป็นร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ไผ่ซึ่งมันเบานะครับ เบา แล้วก็อ่าใบเนี่ยจะเป็น ไมล่านะครับ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เขาบอกไมล่านะครับ ไมล่า นะครับ มันจะเป็นแผ่นแบนๆนะครับ แล้วก็มาตัดเองความรู้สึกเนี่ยให้ได้เหมือนกับ คล้ายๆใบขวดนะครับ ความรู้สึกคล้ายๆใบขวดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้สามส่วนเป๊ะนะครับ มีการขยับตรงปีกล่างลงมานะครับสองเซนนะครับ ก็คือด้านบนเนี่ย อ่า ก็ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ หรือใครงงนะครับ วัดไปเลยเหมือนเหมือนตัวแรกนะครับ มาร์กไว้เลยนะครับสามส่วนร้อยห้าสิบ อันนี้เนี่ยห้าสิบสองนะครับ เพราะว่าเราขยับลงมาเป็นห้าสิบสอง ขยับปีกให้มันอ้วนนิดหน่อยนะครับ ที่เหลือก็เป็นตูดนะครับ ส่วนขาเนี่ย ขาตัวนี้เนี่ยไม่ยาวเท่าตัวเมื่อกี้นะ ขาตัวนี้แค่ ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด สั้นกว่าเซนเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีผลอะไรกับ การขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ตามความเหมาะสมนะครับ ไม่ยาวเกินนะครับ แล้วก็ไม่สั้นมากนะครับ ถ้าสั้นมากเราก็ต้องทำให้มันแข็งนะครับ ก็อ่าเห็นไหมความกว้างอันนี้อยู่แค่สี่สิบห้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขามันขามันสั้นไง ถ้าขามันยาวมันก็น่าจะพอๆกันนะครับ ขามันสั้นกว่าหน่อยนะครับ ก็เลยได้แค่สี่ห้านะครับ ตัวเหมือนกันนะครับ เป็นก้านลานนะครับ งานก้านลานนะครับ นี่จะเป็นงานก้านลานนะครับ แล้วก็ ก้านลานทั้งหมดยกเว้นปีกนะครับ ซึ่งตัวนี้เคยเป็นก้านลานทั้งแท่งนะครับ แล้วมันหักนะครับ อ่า ตอนที่ใช้เป็นไม้ไผ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเหนียว เหนียวกว่า เหนียวกว่าเยอะนะครับ ผมบอกเลย อาจจะเป็นเพราะลานผมไม่ค่อยดีก็ได้นะครับ เราให้ดูนะครับ มาเข่านะครับ ที่ผมใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ เข่าลักษณะเข่า ของ ทรงนี้นะครับ ทรงนี้จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะแอบดึงกลางๆหน่อย ดึงกลางๆหน่อยนะครับ นะ แต่จริงๆแล้วขยับขยับขึ้นบนอีกสักนิดก็ได้นะครับ มันจะส่ายดีนะครับ อันนี้ก็คือ ส่ายโอเคนะครับ นิ่มนวลนะครับ ตัวนี้เนี่ยค้างคืนผมว่าเหมาะนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ส่ายแรง แล้วก็ อ่าธนูเนี่ยไม่ได้แข็งมาก แล้วก็ไมล่าเนี่ยมันไม่ค่อยแข็ง มันนิ่มๆนะครับ มันก็ถือว่านิ่ม มันนุ่มนะครับ แล้วก็ไหมเนี่ยถักเอานะครับ มันไม่ค่อยกินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค้างคืนดีมากนะผมว่า อันนี้เป็นใบที่ผมเอาไปเล่นนะครับรอบล่าสุดนะครับ ไม่มีฟูเลยนะครับตั้งแต่ อ่าลองแบบนี้แล้วก็ถักด้วยนะครับไม่มีฟูเลยตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้นี่ ชอบนะครับผมชอบเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้สนสะพายนะครับก็คือ สัดส่วนเป๊ะนะครับพร้อมเล่นนะครับ ตัวนี้เนี่ย ทั้งสองเนี่ยเป็นเมตรห้าสิบนะครับ ก็สองตัวนี้เนี่ยยังไม่มีเจ้าของนะครับเพราะว่าตอนแรกผมทำเป็นงานงานก้านลานแล้วก็ทีนี้มัน อ่ามันมันต้องบำรุงนะครับต้องซ่อมนะครับซ่อมปีกนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับอ่าขายราคา ราคาไม้ไผ่นะครับเพราะว่า อ่า มันไม่ได้เป็นก้านลานทั้งแท่งนะครับก็ ให้ผลประโยชน์นะครับให้ผลประโยชน์ไปนะครับแบ่งๆกันไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับก็ราคาจะเป็นราคาไม้ไผ่เลยนะครับไม่ใช่ราคาก้านลาน ตอนแรกก้านลานผมเปิดที่พันสองนะครับอันเนี้ยเป็นราคาไม้ไผ่ซึ่งเป็น อ่าราคาปกตินะครับก็คือเป็นงานผ้าร่มนะครับอยู่ที่ห้าอ่าแปดร้อยนะครับแปดร้อย แปดร้อยนะครับปกติเนี่ยผมทำแปดร้อย ร้อยห้าสิบเนี่ยราคาแปดร้อยสีจะไม่ได้ขนาดนี้ด้วยแล้วก็จะเป็นไม้ไผ่ทั้งแท่งนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นก้านลานแถมให้ แล้วก็สี แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ติดบ่อยๆนะครับอาจจะได้นานๆทีติด ก็คือจะได้พิเศษเรื่องของลายนะครับเรื่องของก้านลานด้วยนะครับแล้วก็ราคาจะพิเศษเป็นราคาไม้ไผ่นะครับ ใครที่ติดต่อมานะครับใครเร็วใครได้นะครับก็มารับเองนะครับโคราชนะครับผ่านเรียบร้อยนะครับสองตัวนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ใครที่ สงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์มานะครับถามได้นะครับค่า อ่าของใครเนี่ยเป็นประโยชน์หรือ อ่าเขาเรียกว่า อ่ามีแนวโน้มที่จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนเนี่ยผมจะเอามา อ่าทำเป็นคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคงไม่มีคลิปลงมากมายนะครับเพราะว่าลมเนี่ยหมดแล้วนะครับต้องรอลมร้อนอย่างเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ